เมื่อสติค่อยๆคืนกลับมาอย่างเชื่องช้าราวกับเต่าคลาน ผิวกายสัมผัสอากาศเย็นเยียบ กระบอกตาร้อนผ่าวเมื่อเธอตระหนักสภาพของตนเอง เปลือยเปล่า รู้สึกเหมือนถูกเหยียบย่ำ ในห้องคุ้นตา ห้องนอนที่เธอกับเขาช่วยกันตกแต่ง มุมนั้นเป็นมุมโปรดของเขา ขณะที่เธอยินดีนอนแผ่บนเตียงมากกว่า แต่ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่ในสถานการณ์นี้ เธอเห็นร่างเปลือยท่อนบนของผู้ชายนั่งหันหลังให้อยู่ที่ปลายเตียง ควันบุหรี่ลอยอ้อยอิ่ง กลิ่นของมันชวนคลื่นเหียนเหมือนกับตัวผู้สูบ เธออยากอาเจียนแต่ทำไม่ได้ จินสุจีมีความรู้เรื่องเพศจากสังคมเปิดในต่างแดน เธอไม่รู้สึกเจ็บอย่างที่ควรจะเป็น แต่ไม่แน่ว่าเธอถูกย่ำยีหรือไม่ เพราะตอนนี้มันชาไปหมด คิดว่าจะขยับร่างกายไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ แกจะทำอะไรมนัส แกต้องการอะไร หญิงสาวเอ่ยถามอย่างอ่อนแรง พยายามดึงผ้าห่มขึ้นมาปกปิดร่างกายเปลือยเปล่า ความรู้สึกเหมือนอยากขย้อนของเก่าออกมา ทั้งที่กระเพาะว่างเปล่า ยามนี้เธออยากกระโดดลงแม่น้ำแล้วขัดตัวทุกส่วนที่มือสกปรกนั้นอาจแตะต้องไปตามส่วนต่างๆที่เธอไม่รู้ ดีใจไหมฮะ เดี๋ยวก็ต้องเป็นเมียฉันแล้ว ต่อให้ไม่อยากแต่งก็ต้องแต่งเป็นเมียฉัน ทำไม แกไม่ได้รักไม่ได้ชอบฉันนี่ ทำไมแกต้องทำแบบนี้ จินสุจีขยับตัวออกห่างไปอยู่ที่อีกฝั่งของเตียง มองฝ่ายนั้นอย่างรังเกียจ ยิ่งเห็นแขนข้างหนึ่งเต็มไปด้วยรอยเข็มฉีดยานั่น ยิ่งทำให้เธอสะพรึงกลัว ฉันชอบพวกม้าพยศ มันรู้สึกดีที่ได้ปราบให้เชื่อง มนัสแค่นหัวเราะในลำคอขณะอัดควันบุหรี่เข้าปอด ระหว่างที่เธอหาทางหนี ประตูห้องก็เปิดออก ใครคนหนึ่งเข้ามา รอยยิ้มน่ารังเกียจนั้นแสยะกว้างทั้งยังคาบบุหรี่ นั่นทำให้หญิงสาวฝืนร่างกายเอี้ยวศีรษะไปมอง แล้วดวงตาเธอก็เบิกกว้าง ชาวต่างชาติตัวสูง ผมทอง และดวงตาสีเขียวเข้มที่เธอหลงไหล เขายังหล่อเหลา ทว่าซูบเซียว เขาเปลี่ยนไปมากในช่วงเดือนมานี้ เขาผอม ดวงหน้าซูบ เขาป่วยหรือเปล่า ร่วมเดือนมานี้เราไม่ได้ติดต่อกันเลย เขากินอิ่มหรือเปล่า เขานอนหลับหรือไม่ ในห้วงความคิดอันสับสนปะปนไปด้วยความคะนึงหา กว่าเธอจะสังเกตว่าเขาเบิกตากว้างมองมา ก็ผ่านไปหลายนาที หน้าตาเขาซีดเผือดอย่างคนตกใจสุดขีด แววตาสับสน ก่อนจะกลายเป็นความเข้าใจและตำหนิต่อว่า ไม่ คุณเข้าใจผิดทิม เธออยากจะร้องกรี๊ดออกไป แต่แล้วร่างสูงทรุดฮวบลงกับพื้น แล้วในความเลือนราง เหตุการณ์ก็วุ่นวาย คนสารเลวนั่นไม่สนใจจะช่วยคน กลับตั้งใจจะขืนใจเธอต่อหน้าคนรัก วินาทีต่อมาร่างที่คล่อมเหนือเธอก็ถูกดึงออก เป็นเจตพี่ชายที่ไม่เหมือนพี่ชายที่เธอรู้จัก เขาดูโกรธสุดในชีวิต ผลัก ผู้ชายสุภาพเคร่งขรึมอัดมนัสจนคว่ำ แล้วผ้าห่มก็หุ้มตัวฉันไว้อย่างอ่อนโยนในอ้อมแขนของพี่ชาย มีใครสักคนเรียกรถพยาบาล ทิโมธีถูกส่งไปโรงพยาบาล เขาเป็นอะไร ฉันอยากไปหาเขาเหลือเกิน เธอคิดพลางปล่อยให้น้ำตารินไหล พี่เจตทิมเป็นอะไรไปคะ บอกจินสิ ทว่าพี่ชายของเธอมีเพียงความเงียบเป็นคำตอบ บ้านทั้งบ้านตกอยู่ในความโกลาหล ห้องนอนกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อันเงียบสงบ จินสุจีไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างข้างล่างนั่น ได้ยินเสียงวุ่นวายข้าวของตกแตก อาหารเช้าค่ะคุณจิน สาวใช้หน้าหมองเดินยกอาหารเช้ามาให้ แม่สาวใช้ก็คงได้รับผลกระทบจากบรรยากาศภายในบ้าน แต่ก่อนที่สาวรุ่นกำดัดในชุดเสื้อคอกลม เนื้อนิ่มสีขาวนวล และผ้าถุงสีน้ำเงินเข้ม จะได้หมุนตัวออกจากห้อง จินสุจีก็คว้าข้อมือสีเข้มเอาไว้ คุณจินขาหนูเจ็บ สาวใช้วัยรุ่นร้องอุทธร เกิดอะไรขึ้นข้างล่าง ทิม คนรักของฉันเขาเป็นยังไงบ้าง จินสุจีผ่อนแรงลงเมื่อตระหนักว่าตัวเองเค้นเรี่ยวแรงจนข้อมืออีกฝ่ายแทบแตกหัก เธอถามอย่างร้อนรน ยามนี้เธอต้องการรู้เพียงเรื่องเดียว สาวใช้วัยรุ่นแสดงสีหน้าลำบากใจ พยายามซ่อนสีหน้า แต่สาวน้อยอ่อนวัย ซื่อ เกินกว่าจะปิดบังได้มิดชิด หญิงสาวจึงเค้นถามจนในที่สุดอีกฝ่ายก็หลุดความจริงออกมาเสียงตะกุกตะกัก หนูไม่รู้อะไร แต่ได้ยินว่าคุณเจตบอกว่า บอกว่าอะไร จินสุจีถามอย่างร้อนรน ฝรั่งคนนั้น สาวใช้พูดเบาราวกับกระซิบ เธอรู้สึกวูบโหวงในอกขณะฟัง ระฆังแห่งลางร้ายตีดังลั่นไม่หยุด เหมือนอากาศในห้องถูกสูบออกไป ยิ่งนานยิ่งชวนอึดอัด วินาทีต่อมา สาวใช้ก็หลุดความจริงออกมา คุณเจตบอกว่าทางโรงพยาบาลแจ้งมา เด็กสาวกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ฝรั่งคนนั้นเป็นโรคหัวใจ หมอบอกว่าเขาได้ความกระทบกระเทือนทางจิต เขาตายแล้วค่ะ มือที่บีบจนแน่นปล่อยลงอย่างไร้เรี่ยวแรง สาวใช้หายไปจากห้องตอนไหนไม่ทราบ จินสุจีได้แต่นั่งเหม่อลอย คล้ายโลกกำลังล่มสลาย คนรักจากไป และตนเองกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายสารเลวที่ไม่ได้รักเธอแม้แต่น้อย ทั้งบ้านวุ่นวาย เธอไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร ในห้วงอันมืดมน ความเหนื่อยล้า ความโศกเศร้า ความโกรธแค้น ความอดสู ความรู้สึกด้านลบทั้งมวล ระเบิดออกมาราวกับฝนเลือด อาบตัวเธอจนชุ่ม ทิโมธีตายไปทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง เธอกลายเป็นคนบาปสำหรับไปชั่วชีวิต ตอนนี้เป็นตอนกลางวันหรือกลางคืน ดวงตาเธอมองไม่เห็น เธอนั่งนิ่งตลอดทั้งวันทั้งคืน จนถึงจุดที่เธอไม่อยากอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป ในห้องมีผ้ามากมาย โดยเฉพาะชุดแต่งงานกรุยกราย เธอกรีดมันจนขาดวิ่นโดยไม่สนใจราคาของมัน ความยาวของมันมากพอที่จะใช้โยงขึ้นไปบนคานด้านบน วินาทีที่เธอถีบเก้าอี้จนล้มกระแทกพื้นดังตึง น้ำหนักรั้งตัวเธอสู่เบื้องล่าง ผ้าที่รัดคอแน่นเหลือเกิน ระยะสายตาอยู่สูงกว่าปกติ ร่างฉันกำลังลอยคว้างและแกว่งไกว เธอหวังว่าจะลอยไปหาเขาที่ปลายทางอันไกลโพ้น ลมหายใจค่อยๆขาดห้วง โลกของเธอตกอยู่ในความมืดโดยสมบูรณ์ โลกในสายตาจินสุจีเปลี่ยนไป เธอยืนอยู่ตรงนั้น จุดที่คนมากมายเดินผ่านไปผ่านมาทะลุผ่านร่างเธอไป ใช่ เธอตายแล้ว แต่ไม่มีทิโมธีรออยู่ เขาคงเกลียดและไม่มีวันให้อภัยเธอ หญิงสาวเฝ้าดูคนทั่วไปทั้งบ้านวุ่นวายกับงานศพของเธอ นั่นทำให้เธอละอายที่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน ไม่นานเจดก็หย่ากับภรรยา เขาเอาลูกไว้ หลานชายที่น่าสงสาร อย่างน้อยเขาก็มีพ่อที่รักเขามาก บิดาของเธอดูแก่ชราลงชั่วข้ามคืน ความตายพรากเธอไปจากโลก แต่ก็เปิดโลกที่เธอไม่เคยเห็นเช่นกัน พ่อผู้หัวโบราณ พ่อผู้หวังให้บุตรชายหญิงมีชีวิตที่เป็นสุข และจัดการในแบบของท่าน แต่แล้วเรื่องต่างๆก็ประดังประเดเข้ามา ราวกับน้ำป่าไหลท่วม สะใภ้ที่ท่านเลือกเฟ้นหา กลายเป็นหญิงไร้แก่นสาร เขยที่ท่านอยากได้ เผยด้านชั่วร้ายเกินยอมรับ และความตายของบุตรีคนเดียว ดุจฟันเฟืองที่ผลักท่านลงสู่ลานประหาร จินสุจีเสียใจ ครอบครัวของเธอคุยกันน้อยเกินไป กว่าจะรู้ก็สายเกินจะกลับไปแก้ไข เธอหวังเพียงว่าท่านจะให้อภัยในความโง่เขลาของเธอ เรื่องดีเพียงเรื่องเดียวคือคาร่า อดีตคนรักของพี่ชาย คาร่าตรงมาจากอีกฟากของโลก มาในเวลาที่พี่ชายต้องการใครสักคนมากที่สุด เธอยินดีกับพี่ชายด้วยหัวใจ แน่นอนว่างานแต่งถูกยกเลิก มนัสไม่หยุด กฎหมายจัดการเขาไม่ได้เมื่อเขามีอิทธิพล เขาไม่สนที่ฉันตาย เขาแค่เสียหน้า สุดท้ายเขาได้กระทำการเย้ยหยันความรักของเธอ ด้วยการบังคับซื้อบ้านหลังนั้นของเธอ เขาเอามันไป แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ดับไปแล้ว ทุกคืนวันจินซูจีถูกหลอกหลอนด้วยแววตาต่อว่าคู่นั้น ไม่ว่าเธอจะกลับมาบ้านเพื่อดูความเป็นไปของครอบครัวกี่ครั้ง เห็นพวกเขาค่อยๆฟื้นตัวจากความสูญเสีย แต่เธอยังคงกลับไปที่บ้านหลังนั้นเสมอ เธอถูกขังอยู่ในบ้านที่แสนรักและแสนชัง มีความฝันอันแสนหวานตราตรึงอยู่ในทุกแห่งในบ้าน ทว่าก็มีประสบการณ์ร้าวรานอยู่ที่นี่ บ้านนี้มีเรื่องเลวร้าย แต่ก็เป็นความฝันของเขาและเธอ ฉะนั้นเธอจะไม่ยอม ไม่ยอมให้คนบ้านนั้นมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ดวงตาสีเงินของร่างวิญญาณลุกโชนราวกับมีไฟเย็นแฝงฤทธิ์ร้าย กัดกร่อนลุกโชนอยู่ภายใน